เปิดหน้าใหม่จำแทบไม่ได้ เปิดหน้าใหม่ละใส มายด์สาวที่เป็นข่าวกับสงกรานต์ เตชะณรงค์จำหน้าแทบไม่ได้ สวยวันสวยคืนแล้วล่ะค่ะสำหรับมายด์ มายด์ทัตทีดี ที่ตอนนี้ก็ตกเป็นข่าวกับไฮโซโบราชาหนุ่มสงกรานต์ เตชะณรงค์ เพราะว่าเราจะเห็นความเคลื่อนไหวของภาพสาวแซ่บๆของเธอผ่านทางอินสตาแกรมและส่วนตัวอยู่ตลอด และล่าสุดเธอก็ได้ออกมาเฉลยแล้วว่าทั้งหายคงสงสัยว่าไปทำอะไรมา ทำหน้าหรือเปล่า เพราะว่าดูว่าน่าจะดูดีละมุนมากขึ้น โดยเธอนั้นก็บอกว่าหลายคนว่าทักมาช่วงนี้มายหน้าหวานมากๆมละมุนมากขึ้น แต่ดูไม่ออกว่าไปทำอะไรมา วันนี้เราเฉลยแล้วค่ะ มายนั้นไปแก้ไขจมูกและทำเอา บี อาร์ เอส ที่มีการลดฟิฟิลเลอร์ที่ช่องปากและทำเอาจมูกให้พุ่งมากขึ้นน้อยลงนั่นเองทำให้หน้าเราดูเด็กและปากกระตุกได้มีมิดชิดมากขึ้นโดยไม่ต้องฉีดฟิลเลอร์อะไรทั้งเกาหลีนั่นเองอย่างออร่าพุ่งขนาดนี้ไม่แปลกที่หนุ่มหนุ่มๆหลายคนนั้นก็ตกหลุมรัก